เกิดอะไรขึ้น นุศรา ต้อมคำไม่ทน โพสต์ฟาดแฟนวอลเลย์บอลลั่นล้ำเส้นเกินไปแล้ว สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง เอเอ็นเอ็น sportslike แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ ซาร่านุศรา ต้อมคำนะคะ มือเซตวอลเลย์บอลหญิงไทยได้ออกมาโพสต์ผ่านเทรดค่ะ ประเด็นที่มีแฟนลูกยางบางส่วนนะคะ แสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสม โพสต์ดังกล่าวนะคะ ได้ระบุว่า ต้องเป็นคนแบบไหนถึง DM ไปถามทีม ล้ำเส้นไปละ ทั้งนี้นะคะ แฟนวอลเลย์บอลไทยส่วนใหญ่ค่ะ คาดการณ์ว่าเป็นแฟนลูกยางที่ direct message หรือส่งข้อความไปถามทางสโมสรใหม่ของนุศรา ต้อมคำที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ทั้งนี้นะคะ SD News ค่ะ ก็ได้รายงานก่อนหน้านี้นะคะว่า นุศรา ต้อมคำมือเซตวอลเลย์บอลหญิงไทย เตรียมลงเล่นให้ซานดิเอโกในศึก PVF ลีกอาชีพใหม่ของสหรัฐอเมริกา โดยได้เปิดตัวโลโก้ทีมอย่างเป็นทางการไปแล้วนะคะ เมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยการประกาศชื่อทีมนี้นะคะ ได้มีเคอร์รีวอลเจ้าของทีม และอดีตนักวอลเลย์บอลชื่อดังชาวสหรัฐมาเป็นคนกล่าวด้วยตัวเอง พร้อมด้วยผู้จัดการทั่วไป เจเรมีวอลเลอร์ และหัวหน้าโค้ช โดยชื่ออย่างเป็นทางการทีมซานดิเอโกคือซานดิเอโกโมโจ ซึ่งมีความหมายถึงสิ่งที่เข้มแข็งและทรงพลัง ซึ่งมาพร้อมกับแรงดึงดูดต่อสิ่งต่างๆที่คุณรัก ร่วมกับเหล่าพวกพ้องจะพากันเติบโตอย่างไม่มีที่สิ้นสุด พร้อมทั้งเคอร์รีวอลได้กล่าวเพิ่มเติมไว้ว่า ทีมที่ดีที่สุดในโลกนะคะ มักจะมีเวทมนต์และความมหัศจรรย์เสมอ นักกีฬาที่ยอดเยี่ยมที่สุดเช่นเดียวกัน เราตั้งใจอย่างยิ่งที่จะนำทั้งสองสิ่งมารวมอยู่ในทีมนี้ รูปเหยี่ยวออสเพย์ที่ปรากฏในโลโก้นั้น บ่งบอกถึงความมุ่งมั่นและความพยายามของผู้เล่นทุกคนในการไล่ตามความฝัน ก่อนหน้านี้เหยี่ยวออสเปย์ได้เคยเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ แต่พวกมันก็ต่อสู้และได้กลับมาสู่ซานดิเอโกอีกครั้งแล้ว สำหรับการแข่งขัน PVF นั้นจะมีทั้งหมด 16 สัปดาห์ 24 แมตช์ โดยในรอบทั่วไปในวันที่ 24 มกราคม ถึง 12 พฤษภาคม 2024 และรอบชิงชนะเลิศในวันที่ 16 ถึง 19 พฤษภาคม 2024 ก็ต้องยอมรับนะคะว่าซาร่านุศรา ต้อมคำของเรานี่ฟอร์มร้อนแรงจริงๆค่ะ พอหลังจบการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกอเมริกา AUVB ฤดูกาล 2023 ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งแชมป์ค่ะก็ตกเป็นของลีอาเอ็ดมอนที่ทำได้ทั้งหมด 4,313 คะแนน ในขณะที่นุศรา ต้อมคำค่ะจบอันดับที่ 13 ได้ทั้งหมด 2,525 คะแนน แบ่งเป็นคะแนนชนะนะคะ 1,360 แต้ม คะแนนจากผลงานส่วนตัว 989 แต้ม และคะแนน MVP 180 แต้ม สำหรับประเด็นที่นุศราเดือดขึ้นมานะคะ คาดว่าคงจะมีแฟนวอลเลย์บอลค่ะ ทักเข้าไปหาสโมสรว่าชื่อสโมสรของนุศราคือทีมอะไรกันแน่ แล้วอยู่สโมสรไหน ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ และทั้งหมดค่ะคือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ